อ่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยค่ะ
ให้หนูถือไหมอ๋อโอเค
แม่ถือให้แม่ถือให้อ่ะ
สวัสดีค่ะ มินวรวลัญช์พุทธกามิสแกรนด์เพชรบูรณ์
เออ
เสียงจะแหบนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็คือเหมือนกับว่าเราใช้เสียงเยอะในการซ้อม
อืม
แล้วมัน present แบบชื่อหลายรอบมาก แล้วก็
เออ
แหกปากทุกรอบเลยค่ะ เสียงก็เลยแบบหายนิดนึงนะคะวันนี้
อ่ะย้อนกลับไปพูดถึงรอบเชียงใหม่หน่อยเราเองเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นไวรัลมากในเรื่องของยิ่งโดยเฉพาะเรื่องรอบชุดว่ายน้ำรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะแม่ คือดีใจดีใจมากที่แบบเอาจริงๆเราก็หวังเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าทุก activity ที่มินทำเราไม่ได้เกิดจากความฟลุกหรือว่า
อืม
ทำไปเถอะมันจะได้ไม่ได้ไม่เราคาดหวังทุก season ที่ทุกอีเวนท์ที่เราทำว่ามันจะต้องได้นะมันจะต้องได้
อืม
แต่ว่าผลลัพธ์เราไม่รู้ว่ามันจะขนาดนี้
เออ
ก็คือดีใจมากก็คือครั้งแรกด้อมมินมีแค่ 200 คน
อืม
พอหลังจากชุดว่ายน้ำตอนนี้เพิ่มเป็น 650 แล้ว
โอ้
ใช่ก็คือถึงมันอาจจะยังแบบไม่ได้มากพออย่างที่บอสต้องการที่จะมี 5-6 ด้อมนะคะ
เออ อืมอืม
แต่เราก็หวังว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ฝากแม่ๆนะคะ ช่วยมินด้วย
อืม
แล้วก็ผู้ชมที่ดูอยู่เนาะมาให้กำลังใจมินด้วยนะคะ จะได้ด้อมแบบเปิด
อืม
5-6 ด้อมกับเขาสักที
อืมหลายคนชื่นชมมากว่าเรานี่แบบอุ้ยคือเดินออกมานี่คือแบบโอ้โหฟาดกับลาตินได้เลยไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินแน่นอน
จริงเหรอ ดีใจมากดีใจที่มีผลลัพธ์แบบนั้นก็คือ แต่พอไปย้อนดูจริงนะแม่
เออ
มันก็มีผิดพลาดเหมือนตอนซ้อมเราทำ100 แต่ตรงนั้นมันได้แค่
เออ
80 มิลก็คือคนอื่นจะไม่รู้ว่าเราผิด
เออ
เราก็พยายาม keep หน้าเราสุดตอนแรกเดินออกมาแบบหลังเวทีแบบ ตายแล้วฉันต้องโดนด่าแน่เลยทำไม่ดีทำผิด
เออเออ
แต่ทีนี้พี่เลี้ยงบอกว่าแกนี่ไร้แกเลิศมากจริงเหรอไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากแล้วทีเนี้ยพอหลังจากนั้น
อืม
วันต่อมาเราเห็นแบบเราติดโพลเยอะมากๆเรารู้สึกว่าดีใจมากจากคนที่แบบว่าอีแก้วอีคำเนาะแม่เนาะไม่มีแสงกับเขาสักทีก็แบบ
อืมอืมใช่ เพราะว่าขนาดเพจนางงามเพจนางงามระดับอินเตอร์เขายังใส่ชื่อเธอในเป็นแบบ
เราติดโพลแล้ว จริงเหรอ
best swimsuit ที่แบบว่า top 10 เลยนะ
ดีใจมาก เพราะว่าหนูอะเราจะเห็นว่าตั้งแต่เก็บตัวมินไม่เคยติดโพลเลยเราก็แบบว่าเพชรบูรณ์มันจะไปรอดไหมนะ
เออ อืม
มันจะต้องทำอะไร มันจะต้องมีแบบวันที่แจ้งเกิดสักวัน แล้วมันก็ทุกคน Amazing มาก มึงแจ้งเกิดเพราะ swimming suit เหรอมีน ทุกคนแบบ
เออ
oh my god
เออ
คือดีใจมาก ก็ขอให้ทุกคนนะคะช่วยสนับสนุนแล้วก็รอติดตาม prelim ด้วยก็คือทำเต็มที่แน่นอน
อืม
และมินก็เชื่อมั่นว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงไม่ยอมงัดกันมาสุด ทางเราเองก็ต้องงัดนะคะ รอบที่แล้วสะบัดแม่ได้นับไหมกี่รอบ
นับประมาณสองรอบปะสองสามรอบได้ไหม
7 รอบ
เธอสะบัดผม
สะบัดหัว7รอบ
ฉันนับเป็นอย่างเงี้ยทีหนึ่งหนึ่งเอ
แล้วก็ฟูอ๋อนับอย่างนี้อ๋อทีละหนึ่งแต่ถ้ารวมวันนั้นนะคะ
อ
ทั้งหมุนทั้งสะบัดผมมันทั้งหมด7รอบเนาะก็ prelim ก็อาจจะมากกว่านั้น
อืมแต่หลายคนก็บอกว่าเธอสะบัดเยอะไปนะ
ใช่แล้วครูสะบัดเยอะไปครูบอกว่า
<laughs> สะบัดเยอะไป
แต่หนูตื่นเช้าขึ้นมาปวดคอว่าสงสัยนอนตกหมอน
เออ
ไม่รู้ว่าทำอะไรมาเลย พอไปนั่งนับ โอ้ เอาเรื่อง
อ๋อ มาตรงนี้นี่เองเอออ่าพูดถึงรอบห้องดำหน่อยเมื่อวานเป็นไงบ้าง
ห้องดำก็คือเสียดายที่เวลามันน้อย เพราะว่าภาคเหนือจะเป็นเซตที่3นะคะแม่
อืม
แล้วทีเนี้ยมันกลายว่าได้พูด3คน
อืม
แต่เราก็ได้มีโอกาสได้พูดในสิ่งที่เราแบบไม่เคยให้คนรู้มาก่อนนะว่า
อืม อืม
มินก็สู้มาเหมือนกันว่า ทำไมถึงเลือกมาประกวดแกรนด์
อืม
ก็เลยบอกเล่าให้ฟังว่าเนี่ยไม่เคยได้ใช้ชีวิต แล้วก็การมาประกวดแกรนด์ก็คือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำสักทีจริง
อืม
ๆ แล้วก็บอสก็ตักติงมาเรื่องแค่กระแส
อืม
แล้วก็แฟนคลับนะคะ ก็คือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มินแบบ นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนตีสี่เพราะว่าไม่มีแฟนคลับ
อืม เอ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ
อ
ช่วยเอ็นดูหนูหน่อยเนาะบอสอยากได้คนที่มีแฟนคลับเยอะๆอันนี้คือ
อืม
เรารู้แล้วบริบทของมิสแกรนด์มันได้เปลี่ยนไปละ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาทำงานองค์กรนอกจากจะพร้อมด้วย
อ่ะ
Beauty Queen นะคะ แล้วก็สามารถทำงานในประเทศไทยได้แล้วก็ต่างประเทศเนาะสิ่งนี้ก็คือจะ success ได้ถ้าไม่มีพวกคุณที่ดูมินอยู่เนาะ
อืม แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีการในการที่แบบว่า หาแฟนคลับเข้ามายังไง
ก็คืออย่างที่พี่อิงฟ้าแนะนำเลยไม่ว่าเวลาเราไลฟ์ก็คือต้องมีคอนเทนต์หรือทำอะไรก็ตามที่ให้ตัวเองเป็นไวรัลให้ได้
อืม
แต่ว่ามันจะต้องเป็นในทางที่ดี
อืม
อันนี้ก็คือพยายามคิดแล้วก็ตอนนี้กำลังครุ่นคิดกับทีมอยู่ว่าต้องทำยังไง แล้วก็มีน่ะ ทุกวันนี้พยายามเล่นโซเชียลให้เยอะที่สุดนะคะ
อืม
แล้วก็โชคดีหน่อยตลาด TikTok ก็คือดีมากๆ แค่เราไลฟ์แป๊บหนึ่งอ่ะยอดผู้ติดตามก็เพิ่มจากมินมียอดผู้ติดตามแค่ 1,000 คน
อืม
ตอนนี้เป็น 8,000 แล้ว ก็คือจากการไลฟ์ที่บอสให้ไลฟ์ขายของ
อืม
นอกจากจะได้แบบค่าคอมแล้ว มินยังได้แฟนคลับจาก TikTok ในการไลฟ์เยอะขึ้นมากๆ
อืม
แต่ว่ามันอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะว่ายอดขายเรายังไม่ได้มาก แต่เราก็สู้ต่อไปนะ ไม่ยอมแพ้แน่นอน ต่อให้จะไลฟ์แบบ 10 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงขายได้ 1 2 3 ชิ้นหนูก็สู้ สู้ไม่ถอยแม่
อ่ะ อ่ะสุดท้ายขอกำลังใจฝากด้อมฝากโหวตด้วยเพราะโหวตเองก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้นางงามคนที่เราชื่นชอบเนี่ยสามารถทะลุเข้าไปได้ถึง10เลย
ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากมินมิสแกรนด์เพชรบูรณ์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ก็คือมาอุดหนุนน้ำพริกหนูหน่อยเนาะช่อง TikTok นะคะมินมิสแกรนด์เพชรบูรณ์นะคะ หรือว่ามาเข้าด้อมมินก็ได้นะคะ มาเมาส์มอยกันได้เนาะแล้วก็ฝากไว้แม่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดโหวตเวลาที่กองมิสแกรนด์ไทยแลนด์มีแคมเปญต่างๆ ก็ช่วยเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
อืม
หนูอยากเข้า top ที่1ไปเลย
<laughs> เออ
หนูหวัง หนูก็หวังเหมือนกัน หนูก็ทำเต็มที่ ทุกคนมาที่นี่หวังหมดเนาะหนูก็หวังค่ะทุกคนช่วยด้วยนะคะ
อืม
เอ็นดูด้วย
โอเค